สวัสดีครับ วันนี้พวกเราจะพามาแนะนำห้องสมุดเฉลิมพระเกียรติราชกุมารีนะครับ พวกเราจะพาเดินเข้าไปชมภายในห้องสมุดราชกุมารีนะครับ เดินตามพวกเรามาได้เลยนะครับ ไปกันเลยครับ เดินตามพวกเรามาเลยนะครับ ห้องสมุดประชาชนเฉลิมพระเกียรติราชกุมารี ตั้งอยู่อำเภอบ้านด่านลานหอย จังหวัดสุโขทัย อยู่ติดกับบริเวณโรงเรียนบ้านด่านลานหอยวิทยา ขณะนี้เราได้เดินทางมาถึงห้องสมุดเฉลิมพระเกียรติราชกุมารีกันแล้วนะครับ พวกเราจะพาเข้าไปชมภายในห้องสมุดกันเลยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้พวกเราจะมาถามความเป็นมาถึงของห้องสมุดประชาชนเฉลิมพระเกียรติราชกุมารีครับ มีความเป็นมาอย่างไรบ้างครับ
ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีอำเภอบ้านด่านลานหอยนะครับ เป็นห้องสมุดลำดับที่ 67 ครับ แล้วก็เป็นลำดับที่ 2 ของจังหวัดสุโขทัยนะครับ แล้วก็เปิดเมื่อวันที่ 7 พฤษภาคม พ.ศ. 2542 ครับ ก็มีนายประชุมกับนางนวรัตน์เป็นผู้บริจาคครับจำนวนเงินประมาณ 4,820,000 บาทครับ แล้วก็มีการแบ่งบริการออกเป็น 3 มุมนะครับ ด้านล่างนะครับ แล้วก็อีก 3 ห้องด้านบนครับชั้น 2 ครับ
ช่วยพาพวกเราเดินเข้าไปชมได้ไหมครับ
ได้ครับ ครับก็มุมแรกนะครับจะเป็นมุมบริการยืมคืนห้องสมุดยืมคืนหนังสือนะครับ จะมีบรรณารักษ์ประจำอยู่ที่นี่นะครับ ต่อมุมที่2ครับมุมที่2นะครับเดินเข้าไปด้านในครับ บริการหนังสือทั่วไปนะครับ อันนี้มีหมวดหนังสือตั้งแต่00ถึง900นะครับ แล้วก็มีด้านหลังตรงนี้ครับจะเป็นมุมอ่านหนังสือ นี่ครับ
ขึ้นไปชั้นบนนู้น
อันนี้นะครับนี่ก็จะเป็นมุมเด็กนะครับ ให้บริการเด็ก แล้วก็มีหนังสือเด็กครับหนังสือการ์ตูนสำหรับเด็กหนังสือนิยาย แล้วก็หนังสือเยาวชนวรรณกรรมสำหรับเด็กครับที่นี่ครับข้างล่างแล้วก็ มีวีซีดีแล้วก็ทีวีให้รับชมครับที่นี่ครับ ก็อันนี้ชั้น2ของห้องสมุดนะครับ ก็นี่คือห้อง วัฒนธรรมประเพณีของอำเภอบ้านด่านลานหอยครับ ด้านนี้นะครับจะเป็นแผนที่แล้วก็หนังสือเกี่ยวกับของ จังหวัดสุโขทัยนะครับทั้งแผนที่หนังสือเก่าแล้วก็หนังสือหายาก วารสารและเอกสารต่างๆครับ ของ จังหวัดสุโขทัยที่จริงจะมีวิดีทัศน์แล้วก็ วิดีโอรุ่นเก่าครับของจังหวัดสุโขทัยครับแต่ตอนนี้เก็บรักษาไว้อยู่ครับ โอเคครับในส่วนของ วัสดุของ เก่าโบราณของจังหวัดสุโขทัยนะครับ แล้วก็เป็นภูมิปัญญาของจังหวัดสุโขทัยนะค ด้านบนจะเป็นการละเล่นชูชกของจังหวัดสุโขทัยนะครับ แล้วก็เป็นบวช ช้างบ้านหาดเสี้ยวนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นข้าวตอกพระร่วงนะครับ ของอันนี้จะเป็นจำลองไว้ในตู้ครับ แล้วสุดท้ายเป็นลูกปัดนะครับที่พบที่วังหางนะครับคืนนี้จะเป็นของจำลองเช่นกันนะครับ แล้วข้างล่างก็จะเป็นของวังหางเหมือนกันนะครับ ที่ค้นพบ ที่วังหางครับ จะนำบางส่วนมาไว้ที่นี่ครับ ศิลาจารึกของจังหวัดสุโขทัยนะครับหลักที่1นะครับของพ่อรามคำแหงครับ ก็มีทั้งสี่ด้านนะครับ มีทั้งแปลแล้วก็ ที่เขียนไว้นะครับ อันนี้ตัวอย่างของศิลาจารึกครับ เป็นการจำลองมาครับ แล้วนี่คือข้างหลังนี่คือ พยัญชนะของศิลาจารึกครับ เราทำเป็นแหล่งเรียนรู้ไว้ครับสำหรับการเรียนรู้ภาษาพ่อขุนราชสีไทยครับ ภาษาไทยในสมัยเริ่ม
พวกเราขอขอบคุณเจ้าหน้าที่บรรณารักษ์ห้องสมุดมากนะครับ ที่พาพวกเราแนะนำสถานที่ต่างๆภายในห้องสมุดครับ ขอบคุณครับ
ให้ใครถ่าย
นั่นนะครับ
มดเลยพังคราวนี้แล้วได้
มันพังตั้งแต่ไม่ได้ทำแล้วครู บอลนามาด้วยมาทุกคนเลยให้ครูโอถ่าย
มาไงฮะกูจะการไง
เอาเขาถ่าย
อัน
ได้แค่สองวิครูค่อย
ฮะ
ยังไง
กดจึกเลยใช่ไหม
จึ๊กเลย ก็ยืน เออยืนยังไง
ยังไง
เออ
เอา
เอาไปเลยเด้อ
ยังไง เป็นมาคุย
อ่ะนะอ่ะหนึ่งสอง
น่าจะเป็นฝั่งนี้ไหมเราไปยืนนะ
ฮะ เอายัง
ใจเย็นครับ
อ่ะหนึ่งสองสาม